ลูกกอถอดเสื้อลิไม่หวงเหรอ เขาเรียกว่าเรามีของดีก็ต้องโชว์
ไม่เห็นอะไรเลยทุกคน มืดมาก
พี่เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงพี่เร่งแสงให้แล้ว ออกกำลังกายหนักเนาะคุมอาหารด้วย ถ้าเดี๋ยว มีอะไรก็เดี๋ยวมาแบ่งปันกันเรื่อยๆ <laughs> เขาถามว่ายูแต่งตัวเซ็กซี่เราไม่หวงเหรอ
เซ็กซี่อะไรผมผู้ชายก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่ใช่เขาบอกกำแน่นมากกำแน่นไม่ไหว <laughs> อย่าแซวน้องเยอะเดี๋ยวน้องหนีออกไลฟ์แล้ว <laughs> แล้วอะสมมติคนถามเราใส่บิกินี่ได้ไหมถ้ายูบอกว่าถ้ามีก็โชว์เลยอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ได้แปลว่าเขาจะโชว์แค่ถามความเห็น <laughs> มองปิบๆอะไรกลับมากลับมากลับมาไม่ได้จะโชว์กลับมา โดนดุแล้วนะคะทุกคน